อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นทะเล
อ่า
เมดิเตอร์เรเนียน
อ่า ทะเล ทะเลตรงนี้ อ่า บริเวณนี้จะเป็นทะเลแคริบเบียนนะครับ ทะเลแคริบเบียน ซึ่งเราก็เขาก็จะพาเราไป ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสถานที่ ของกองทัพเรือนะครับ กองทัพเรือ จะมีเรือรบจอดอยู่นะครับ แล้วเราก็จะเขาก็จะพาเราผ่านไป นะครับผ่านผ่าน
นี่ ไอ้ตรงถังน้ำมันสามถังนะคุ้นๆนะเขาคงจะวนน่ะ
อ่าก็ก็ไม่วนแล้วก็ไปทางนั้นแหละ
เออเรือเรือรบก็ใกล้เข้ามาแล้วนี่
อ่า ก็เรือรบก็จะเป็นสถานที่ของกองทัพเรือนะครับ จะเป็นสถานแถวเนี้ย จะเป็น อ่า ที่ฝึกของหน่วย
เฮ้ยเครื่องบินจะลงอีกแล้วน่ะ
หน่วยทหาร หน่วยซีลนะครับ หน่วยซีลซึ่ง
เครื่องบินจะขึ้นหรือจะลง
ฝึกกันมหาศาล นะครับ ตอนนี้ เมฆที่ครึ้มๆก็จะ เริ่มสว่างขึ้นนะครับ เริ่มสว่างขึ้น แต่ทุกวันทุกวันเนี่ย เขาจะบอกเลยว่าการไปชมซันเซ็ตเนี่ยจะได้ชมสิ่งที่สวยงามนะครับ
ฟ้าผ่าทางโน้น
สิ่งที่สวยงาม แต่ว่า วันนี้เกิด เกิด เมฆฝน
ไม่เมฆ
นะครับ เกิดเมฆฝน ในทะเลเนี่ยเต็มไปด้วย สาหร่ายนะครับ เต็มไปด้วยสาหร่าย แล้วมันก็จะพัดขึ้นฝั่ง ซึ่ง ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็บอกว่า ที่ ที่ชายหาดไมอามี่นะ มันก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ เนื่องจากมันมีสาหร่ายทะเลเนี่ย ขึ้นไปติดบนชายหาด มันทำให้ทัศนียภาพของชายหาดเสียไป แต่ว่า มันมันเป็นเรื่องของ ของธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เกิดจากการ อ่า อ่าเกิดจากการ ปรับแต่งนะครับ ไม่ได้เกิดจากการ กระทำของ น้ำมือมนุษย์นะครับ ก็ก็ไม่ไม่ไม่ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ แต่ อ่า อ่าตรงนี้เป็นทะเลแคริบเบียนใช่ไหม ใช่ไหม
คาริเบียน
อ่าทะเลแคริบเบียนนะครับ อ่าก็ก็ จะพาท่าน มารู้จักกับทะเลแคริบเบียนซึ่งน้ำ ใสสะอาดนะครับ แต่ว่ามันยังจะมีอ่าสาหร่าย ขึ้นลอยมาทำให้ อ่า ทิวทัศน์ของ อ่าทะเลลดความ ลดความอ่า สวยลงไปบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่มันเกิดจากประสบการณ์ของธรรมชาติ มันเกิดจาก เรื่องของธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเขาก็จะพาเราไป อ่า อ่าเรือรบนะครับ หรือเรือชายฝั่งนะครับ เขาก็จะพาเราไป อ่า อ่าไปเข้า อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ครับ
แม่ลงแล้วพ่อได้กี่นาทีแล้วล่ะ
สามนาที
นี่พ่อมีนกมา
สามนาที
มีนกมา
อ๋ออันนี้นกนางนวล
อ่าพ่อไม่หันนะพ่อชี้แต่พ่อไม่หันกล้อง
ไหนอะ
พ่อไม่หันกล้อง
อ๋อเขาบินมาจนได้แหละ
พ่อไม่ดูพ่อไม่
นกนางนวลนกนางนวลทำไมจะต้องไปดูมันมากมายก็รู้รู้จักมันอยู่แล้ว นะครับก็ก็มุ่งตรงเข้าไป สถานที่จอด นะครับ อ่าโดดเลย เอาเชือกผูกเอวไว้ โอ
อ๋อเขาคงเข้าซอยนี้ค่ะกลับ
้ โอ้สลายสลายทะเล มันทำให้ท้องทะเล ไม่ค่อยสดสดใสเท่าไหร่
นี่สีเหลืองก็เป็นสาหร่าย
นะครับ อ่าวันนี้
ต้นไม้ทะเลนั่นแหละ
อ่าวันนี้
อาจจะไม่ใช่สาหร่ายส่วนหนึ่งของสาหร่าย
อ่าเป็นส่วนหนึ่งของสาหร่ายใช่ไหมดอกไม้ทะเลใช่ไหม
มันมันเป็นต้นไม้ทะเลอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็มีหลายพันธุ์ในหลายชนิด
อ่า นะครับนี่เรือรบของเรือของกองทัพเรือนะครับของกองทัพเรือสหรัฐ สถานที่ตรงนี้ จะเป็นนะครับ
ไม่ต่ำเท่าไหร่
ก็ก็จะเป็นสถานที่ของกองทัพเรือนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าซึ่ง อ่า อ่า
พ่อหันไปถ่าย sunset นี่ก็พระอาทิตย์มาแล้ว
อ่า เกิดเกิด sunset แล้วนะครับเกิด sunset แล้ว อ่าพระอาทิตย์ยังไม่ อ่ายังไม่
อามอนถ่ายให้หน่อย
ไม่ ไม่ตกเท่าไหร่นะครับยังไม่ตกเท่าไหร่ นะครับ อ่านี่แหละที่สิ่งที่ สิ่งที่เราอ่า
วาง
สิ่งที่เราจะต้องการจะมาดูนะครับต้องการจะมาดู เขา เขาเขาสวย เขาเขาสวยมากนะครับเขาสวยมาก นะครับเขาสวยมาก นะครับ ก็ก็ดูกัน นะครับ เรือเขาจะพาเรามาดูนะครับมาดูตรงนี้แหละ นะครับ อ่าแต่ว่า ก็ ก็มีให้ดูไม่มากมายนักนะครับ ให้ดูไม่มากมายนักก็ก็สดสวยนะครับ สดสวย สดสวยซาบซ่ามีเรือ อ่า
ใครมีเงินหน่อยก็อยู่นู่นเลยเกาะ
มีเรืออ่า
ขึ้นอยู่
อ่าเรือเรือใบนะครับวิ่งกัน ตามปกติ วันนี้ก็จะเข้าฝั่งกันแล้วนะครับเข้าฝั่งกันแล้ว ก็จะอ้อมไป